สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพมผอกับสองบ้าน,นั้อยที่าเนาะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศย่ำแรงอยู่บ้านมื่อนี้สีฟ้าพี่น้องมาลงหน้าก็พี่น้องวัดศรพาณิชย์น้องๆมาสอนห่วงเนาะมาเบิ่งว่าสรีมีบิวบ์บรรยากาศย่ำแรงเด้อพี่น้องอยู่บ้านบ้านน้อยเนาะมื่อนี้ มากับน้องๆประสิทธิภากันล่งสอนเอาดูกว่วคิวนี่ได้พี่น้องสิมิ่งบอกดูกบดุเขียดเนาะเพราะว่าเห็นหน้ามันลายก็สิมิ่เยอะดอกพี่น้องเลยมีปูมีปลาอยู่ปรสิทธภากันมาสอนกับน้องๆสบัยดีป้ะสบายดีสบายดีน้องรัดน้องบิวน้องนัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ชิ้ต้องสอนป้าเพาขึ่นมางอย่างนี่บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยนี่น้าบ้านเราเองเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งก่อนลงให้นี่ก่อนซะให้มันคุนๆี่ให้เทิ่งน้ำใสลายหยันโบมีเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เขาที่พ่อีแม่ป้าตอไหมเนาะ ักสิเป็นโมเป็นพี่น้องบิงนิตนามถ่วมมันอือม,นะนะมันหัดห่างดิเทือก,ก็สิาาได้ไทยหม่ได้ดำไม่ไว้าจา๊อแต่ได้หนี่ยังงามอยู่หลายหลนี่ยอือแถวนี่เป็นกกเป็นกออยู่พี่น้อง ดำเอาซุ่มเตะซุ่มมนันนั่นี่เนาะเตะซุ่มมนันนั่นเนาะไทยดำเตตัวนั้นซ้อมส้อมเอาทำมันสิกเกิดเป็นอยู่ที่ไหนวะเลื่อนไปที่นี่อันนี้เขาที่เขาปลาตอเนาะพี่น้องอีพอกำมาตัดตัดตอมันมันขึ้นใหม่ได้นี่ขึ้นใหม่มากผัดหนามมาถ่วมพี่น้อง ทำถมแล้วก็บกแต่มันกับยังบวตายเนาะยังสิขึ้นอยู่แล้วนี่พี่น้องไปะจักมือได้สิได้ดำพี่น้องถักไายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาสอนหวกน้ำกันเมื่อนี้ให้หน้าบักใหญ่จักสิมีหวกมีป่าระวังเด้อมันมีหอยเล้วครับเออนี่เอาไปตามห้องนี่ก่อน พี่ๆปเบิ่งว่าสิได้ยังอยู่บ่พี่น้องสอนหัวก่อนนะมาๆเนไปแกงไปอ้อมอยู่ À, nhỏ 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 bọn con nó bệt như này ồ đẹp như này bạn nè mừng ồ con đi đấy nè tiếp tin <laughs> tiếp <tìn>. tôi nhấc <laughs> phá tôi phải thử anh anh tay ใหโมนี่ว่าสอนซะบไม่มีพี่น้องเลยบาทแหละไอ้วันนั้มันหลายโผล่มันสบ่อยู่เนาะมาสอนให้เถึงเห็นไหมฮะจังสันส่นละจังสั่นละเด็ดเด็ดอู้ป่าเห็นบอกเห็นบอกมันเขาเลย

จับเอาไหมเอามาเกกปลาตองเด้อพี่น้องพู้พอพอฮะหมานแล้วมานแล้วสิแล้ ủa, bò, và to, bò nhảy lên, bận, ôm nó khâu con, bò này bò này bò uh. này, nhá, bò bò phi nông ừ, ơi, Eh, ao kidin <laughs> okon. Tha bung pa, tha bung pa. Ni. Sai la ba. Pi nong oi, mo mi mo mi. ha, du kuak du du kuak du nyang. Pa lai kin laeng. Pi si bo lai la pi nong oi. ăn sa, kha pet sa ni hao. กินดอกปลาเนี่ยอือกุกุกุเอาหมนมนมนเฮ้ยเมย์เมย์เมย์เราจะมีถูขวัดถูปลาบ่มีพี่น้องเลยมันสอนยากนั้นมาขี่ไทยแน่พี่น้องป่ะอาลูเป็ดเอาไทยแล้ววะมาพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเตะไปสอนเนาะลองไปสอนเบิรงนเนาะพี่น้องว่ามันสิเมีอหัวดุหวัวให้ยอยบ่กรบอมีสั่พี่นอ้อยโมเมนต์ยามันบักเดี๋ยวมันให้งไงได้เนาะก่อนที่ไทยร้ายมันสอนหยากเนาะพอด,ดีมือน,นี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูก่อนพี่น้องเลยสิรองเขาขวัวเนาะ มื่อน,นี้สิเห็ดเมนูอันก้อยก้อยเป็ดพี่น้องเห็ดแบบสูตรฟังไทยเนาะลาบแบบฟังไทยเศบๆพี่น,อน้องเลยบอตไปกินเถิงเลยด้แบบสูตรอันคนไทยเลิตนั่นเศบได้พี่น้องเลยตามที่บอน้อยเคยไป แถวซีสเกตไปนะราบาดนิวัดเห็ดให้กินโอ้ยี่ี่ว่าวกับคนอื่นเห็ดกับเสบเนาะดาบเป็ดสีดาบเอามั้อืมชิ้นใหญ่าสิก็วันนั้นชิมาเห็ดเมนูหลาบลาบเป็ด,ดเต,เดตอพี่น้องเลยเป็ดตัวใหญ่เนี่มีสิดาบกิน ບໍ່ໄດ້ກິນເຫິງຫນາເດເບິ່ງວ່າຊິເຮັດເປັນບໍ່ເຫັນບາງຄົນເຂົາຈັກກັກເອົາດສອດງຊີລະກະຜັກເອົາຈັມ ตายนะนะนผมมันพี่อ,อน่นะพี่น้องตอ,อนตนี้วันไหนก็รัวแหละเลยเนะยาะยาเสียดมนูต้ตมเนาะตบรากาคัดหน่อยง,งังกันเด้อพี่น้องแต่ยังกินข้าวแลง you <laughs> นี่ยมออดีตได้ไิมเดกี่อย่ชือเขาขอพักบุกโอ้ไลเป็ด็มีเป็ดทั้งทนองจอนนี้เ่าหัวแดดเลยเด้อ เดี๋ยวมากวานชิมไข่น้พี่น้องน้ำมันน้ำมันจากทอถอดอันเนื่อมีแต่น้ำมันบากลายเนาะเขาก็เลยเอานำ้ำมาถอดซะมาถอดับพริกให้มันก,กรอบๆคับถอดชิมไข่น,น้น้ำไขมันหอมสูตรได้สูดใได้หมวกไปได้เลยแหละพี่น้องต้องมาสิจะกินอยู่อ

อไรเกดบ้างผักหอมหอมกับหอมแดงเนาะพีน Park home. Park home ้องขาอีเมลสกซอยไปนิดหนึ่งใส่ไนหนึ่งสัสูตรผสมจริงๆเข้าไปเลยใส่ขาสั่วกระเงเยาใส่เอาขวเนาะยอสๆนินี้เนาะปิด เอาไปเป็นไงหรอกเนาะเส็สอน,น,อ,สอ,อ,นอีกต่อสูตรผสมมีอย่างผสมขัดเนาแล้โคเลโคเละอันพี้น่อยดู มหอมเด็ดเตะจมูกเลยนะพี่น้องจักรปสาดเป็นยังไงวะท่านหืมสีนะฮสีมันก่อนนะมึงเกะกะเด้กพี่น้องตอนนี้เขาใส่ผักหอมเปย์เลยผักหอมป่นเนาะบานเขาเนี่ ตาดหลดสานตือว่าใส่ได้เนะาะใส่ได้อีืดได้ด้วยนะี่เนาะหอมเครื่องเครข่งเคี่ยงหอมชิ้นไข่ถ้าเราถอดชิ้นไข่ในเสนะพี่น้องมันจะมีกลิ่นหอมออกมาชิ้นไข่กับใบมะกรูดตัวนี้ต้ม เป็ดน yeah. ี mama, ่กดบกบกบกเหรอาจะเปื่อยอลไลนะพี่น้องจะต้องเอามาสีเมืนกันตัวนี้ซะเปื่อยยุกันเดิดเปื่อยจัง mình nhà ừ. ôm chín đại của nó này đây bác hòm má bạn đèn pha khẩu của con vui đại đấy bạn เราันได้ด้วนี่นะตาตกเป็ดเหรเดี๋ยวแล้วพี่น้อยแต่มันบ่อเากเปื่อยไปไหนสือหไว้ตกเป็ดเสือสองขวดไปไหนสเดียวสัเพว่ามันบุหรี่ไปไห นัอู้มันดีขนาดพี่น้องเลยอะนอาน้อ ไปอาดิบขาวมานี่เป็นยังไงบ้างหน้าตาไปดิบขาวทำอาิบขาวนี่เป็นตึ๊บติ๊บนกตาขวางนกตีเกือใช่เลยใี่ม มาพี <si ่น้องตอนนี้แล้วเลยเนาะอาหารเฮาแนวกินเมนูเป็ดมื้อนี้พี่น้องได้น้องๆมากินน้ํามานี่พอดีให้อีแม่ให้น้องๆได้ครัวขาเป็ดให้น้องัดน้องนัอสอนมาก็บ่ถึกพี่น้องเอ้ยก็ได้เฮ็ดเมนูนี้ซะเป็ดกินมื้อนี้เอื้อยก็บ่อยู่เนาะ นะสัปดี้นียมาหมากนข่าวน้ำกันเด้อพี่น้องข่าวน้กินข่าวน้่ะฮะกไปไปนั่นนั่นกข่าวน้ำกันเด้อพี่น้องกินเบิรงสีเมือไงนติจะไหนเก็บดีวยเออเออเออ่มาเก็บ

dạ bẹt cái cái ni được bở mình làm thịt này rồi chắc Bao về bằng mẹ năm về bấm tay đón tay mình tay đón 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 bye bye nó. Nó. bye, bye